เชฟพลอยจะใส่เป็น
ค่ะ ก็พลอยจะใส่เป็นตัวทีพอตข้นหวานนะคะ
ค่ะ
ก็เพิ่มรสหวานนิดหน่อยให้กับตัวน้ำที่เราจะเอามาชุบ
ค่ะ
ปกตินะคะ เวลาทำน้ำชงพลอยอ่ะจะเน้นอย่างวันนี้พลอยทำมัทฉะลาเต้ใช่ไหมคะที่จะมา
ค่ะ
drip พลอยก็จะใช้เป็นคู่ตัวทีพอตข้นหวานแล้วก็จะคู่กับตัวนี่เลย
Teapot Extra
ใช่ค่ะสองอันสองคนนี้คือจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาที่สำคัญนะคะคืออยากให้ดูสีของตัว
ใน
Teapot Extra ค่ะว่าเขาอาจจะมีสีขาวที่ปกติแล้วอะค่ะถ้าถ้าเราใช้ไม่แน่ใจว่ายังไงเนาะแต่ว่าถ้าสมมติของ
ค่ะ
Teapot เนี่ยค่ะเขาจะมีความขาว
ค่ะ
ซึ่งพอเรามาผสมกับตัวชาเนี่ยสีของชาเราอะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตหรือจะเป็นอะไรจะไม่เปลี่ยนเลย
อืม อื
ค่ะก็จะได้สีที่แบบสวยสดใส
ม เขาเรียกว่าเหมือนให้สีแบบดั้งเดิม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้รสชาติที่กลมกล่อมด้วย
ใช่เพราะว่าปกติบางครั้งมันจะออกแบบเหลืองอะไรเงี้ยค่ะซึ่งทำให้สีที่เราต้องการเนี่ยเปลี่ยนไปหรือว่าสีเปลี่ยนไปแต่ว่าอย่างถ้าตัวเนี้ยค่ะตัวทีพอตสีเขียวค่ะก็จะได้เนื้อที่แบบยังสวยอยู่
อ๋อใช่ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือเชฟพลอยจะใส่เป็น Teapot Extra ลงไปนะคะ ผสมรวมกัน ตัว Teapot Extra เนี่ยเขาก็จะมีสีขาวที่ไม่ทำให้ตัวผลิตภัณฑ์ที่หลาย ๆ ท่านใช้เปลี่ยนสีอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเป็นมัทฉะหรือว่าชาไทย
ใช่
นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนของการบีบครีมแล้ว
ใช่
นะคะ จริง ๆ แล้วตอนเด็ก ๆ อ่ะ เวลาเต้เห็นที่บ้านเขาทำขนมกันนะคะ อยากลองบีบครีมมากแต่ไม่กล้า
แบบเป็นสิ่งที่น่าสนุกใช่ไหม
<laughs> เป็นสิ่งที่น่าสนุกมาก รู้สึกเห็นแล้วแบบโอ้ยอยากลองจังเลยอะไรแบบนี้นะคะ
นะคะก็เป็นกล้วยนะคะสามารถบดเก็บไว้ได้ปกติแล้วนะคะถ้าบดไว้เฉยๆเนี่ยเขาอาจจะดำง่ายใช่ไหมคะหรือว่าเก็บได้ไม่นานพลอยอ่ะก็จะถ้าทำขายพลอยจะบดเก็บไว้แล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วเอาไปเคี่ยวนิดนึงค่ะให้เขามีความรู้สึกเหมือนเป็นแยม
อ๋อ ค่ะ อืม อ่า
พอเขาเป็นแยมผ่านความร้อนใส่น้ำตาลลงไปเนี่ยเขาจะไม่เสียง่ายก็จะเก็บเหมือนการถนอมอาหารอย่างหนึ่งแล้วคราวนี้เวลาจะใช้ที่ร้านนะคะก็แค่เอามาตักแช่เย็นแล้วก็ตักใช้เป็น
อ๋อ ได้ค่ะ
portion ได้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเสียหรือไม่ต้องกลัวว่าเขาจะดำใช่
สามารถเก็บไว้ได้ อ่า โอเคค่ะ วันนี้เมนู Banana Thai Tea Latte จาก Teapot ก็คือให้ texture ครบเลย
ใช่ค่ะคือได้ทั้งแบบดื่มเคี้ยวกรอบ
จะมีทั้งดื่ม ความหวาน ความมัน ความนัวจากนม Teapot Extra แล้วก็ Teapot ข้นหวานนั่นเองนะคะ เชฟคะ แก้วนี้ถ้าไม่มีใครรับ
ลองหรือเปล่าคะ
ขออนุญาต <laughs> Thai tea lover อย่างโปเต้นะคะ พลาดไม่ได้แล้ว อ๋อ อันนี้คือเราต้องโรยน้ำตาลก่อนเผาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็โรยเป็นน้ำตาลทรายนะคะ
อ่า
ค่ะก็จะ
แล้วก็ เผาเล
คาราเมลด้านบน
ย ค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้
แค่นี้เองก็คือน่าทานแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็นตัว เป็นตัวครีมนะคะ ที่พลอยไม่ได้ใส่น้ำตาลอันเนี้ยตีให้อ่อนๆ เอาไว้เหมือนตกแต่งด้านบน หรือว่าถ้าใครนะคะ มีเครื่องที่เป็นเครื่องบีบครีมก็สามารถใช้อันนั้นได้เหมือนกัน
ค่ะ ว้าว วันนี้นะคะหลาย ๆ ท่านที่เป็นผู้ประกอบการ หรือว่าเป็นชาไทย lover หรือว่าเปิดร้านอาหารนะคะ หรือว่ากำลังจะคิดเปิดร้านเครื่องดื่มอยู่นะคะ วันนี้ได้ไปเลยค่ะ ทั้งเมนูขนมแล้วก็เมนูชาไทยนะคะ เป็นเมนู banana Thai tea latte จากเชฟพลอยนั่นเองค่ะ Master Chef Professional Thailand เลยนะคะ เดี๋ยวเต้จะมีคำถามง่ายๆ มาถามลูกค้าทุกท่าน แล้วก็รวมถึงเชฟพลอยก็จะยังอยู่กับเราที่บูธ เอฟ แอนด์ เอ็ม ด้วยนะคะ หลังจากที่จบกิจกรรมที่เวทีกลางแล้วแรกนะคะ ทีพอตข้นจืดแถบชมพูที่เชฟพลอยใช้ เราช่วยเบเกอรี่ในเรื่องอะไรบ้าง ทีพอตข้นจืดแถบชมพูที่เชฟพลอยเลือกใช้ในการทำขนม ตัวนี้ เราช่วยในเรื่องอะไรบ้าง ตอบได้ไหมคะ ถ้าตอบได้ยกมือเลยค่ะ ยกมือเลยโอเค ขออนุญาต มีไมค์ด้านนี้เลยค่ะ รบกวนลูกค้าพูดดังๆเลยค่ะ
ให้เรื่องความมันของครีม
ความหอมความนุ่ม
ความ ความ
เนียนด้วยไหมคะ
เนียน
ความเนียนด้วย เพราะฉะนั้นขอตอบอีกทีนึง
นุ่มนวลเนียนค่ะ
ขอตอบอีกทีนึง
นุ่มเนียน หอม
หอมนุ่มเนียน เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ รับรางวัลไปได้เลยนะคะ โอเค มีผ้ากันเปื้อนแจกอีกนะคะ ขอเป็นคำถามต่อไปเลยละกันค่ะ วันนี้เมนูที่เชฟพลอยทำ เป็นเมนูอะไรบ้างทั้งหมดมีสองคำตอบนะคะ เมนูที่วันนี้เชฟพลอยทำโดยใช้ผลิตภัณฑ์จากทางทีพอต เมนูชื่อว่าอะไรยกมือเลยค่ะ ตอบว่า
ทีรามิสุเอ่อ
ทีรามิสุติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักมัดมัดมัด
มัทฉะมัชโคนค่ะ
มัทฉะและมัทฉะที่
ทีพอตค่ะ
ขอชื่อเมนูอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
มัทฉะทีรามิสุค่ะ
มัทฉะทีรามิสุจากทีพอตเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวให้เชฟพลอยมอบรางวัลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห บอกรักกันผ่านหน้าเวที ไหนๆ หลาย ๆ ท่านอาจจะเขินอายนะคะ ตอบได้ไหมคะ ตอบได้ไหมคะ เอาล่ะ ดิฉันแอบเห็นว่าคนนี้เป็นแฟนคลับเชฟพลอยตั้งแต่ก่อนขึ้นมาแล้ว <laughs> ทีพอตมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ทีพอตข้นจืดแถบชมพูค่ะ แล้วก็มีทีพอตข้นหวาน แล้วก็มีเอ่อทีพอตเอ็กซ์ตร้าค่ะ
ว้าว เก่งมาก ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ รับไปเลย โอ้เชฟพลอยลงมาเลยเหรอคะ เชฟพลอยลงมาเลย ขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ สุดยอด น่ารักมาก เชฟพลอย so cute มากๆ มีหน้าล่ะทำไมทุกคนถึงแบบว่ามานั่งรอนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่าของรางวัลเรายังไม่หมด เดี๋ยวเราไปแจกกันที่บูธต่อนะคะ เดี๋ยวที่บูธ เดี๋ยวเราจะมีผ้ากันเปื้อนจากทางเชฟพลอย พิเศษกว่านั้นคือพร้อมลายเซ็นจากเชฟพลอยด้วย และพิเศษไปมากกว่านั้นเพราะว่าทีพอตไม่มีคำว่าธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะ ถ่ายรูปคู่กับเชฟพลอยไปเลยจ้า เพราะฉะนั้นไปเจอกันที่บูธ เอฟ เอ็น เอ็น ได้เลยค่ะสำหรับกิจกรรมบนเวทีกลางในรอบนี้นะคะ เอฟ เอ็น เอ็น Teapot โปเต้เชฟพลอย ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันได้ใหม่ที่บูธ เอฟ เอ็น เอ็น ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ
มีนมข้นจืดแถบชมพู แล้วก็ทีพอตเอ็กซ์เอ็กซ์ตร้าทีพอตข้นหวาน
สามอันนี้ถูกต้องไหมคะเชฟพลอย
ถูกต้องเลยค่ะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเชฟพลอยมอบเลยค่ะ เซ็นกันสดๆเลยนะคะ ว้าว ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เย
ได้เดี๋ยวเอาค่ะได้ค่ะ
้ ยังมีมีอีกกี่ผืนนะคะ อีกสามผืน
พลอยมีอีกสามผืนค่ะ
มีอีกสามผืนตอนนี้ค่ะ ใครที่คุณแม่ค่ะ คุณแม่อยากได้ไหมคะ
เขียนว่าคุณดาด้านะคะ
คุณแม่นะคะ คุณดาด้าค่ะ โอ๊ยถ้าอันนี้ก็คือเป็นคุณโปเต้บ้างได้ไหมคะ คุณโปเต้แล้วก็เขียนให้เลย คุณแม่ค่ะ เดี๋ยวแจกผ้ากันเปื้อนนะคะคุณแม่แต่ว่า คุณดาด้าค่ะ เดี๋ยวพอรับเสร็จแล้วเดี๋ยวรบกวนชูถ่ายรูปนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากเลยเรียบร้อยค่ะอุ้ยตายแล้วลายเซ็นสดเลย
เรียบร้อยค่ะ
ว้าวมากเลยนะคะ เป็นยังไงคะ ขอถ่ายรูปนิดนึงค่ะ คุณแม่ขามา เดี๋ยวมีคำถาม ใช่มีอีกหนึ่งรางวัลต่อนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เปิ้ลกับเอแคร์
วาฟเฟิลจากทีพอตและ
เอแคร์จากทีพอต
และเอแคลร์จากทีพอตเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เย้ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ คุณแม่น่ารักมาก เดี๋ยวให้เชฟพลอยเซ็นให้เลย คุณแม่ขอชื่ออีกทีหนึ่งได้ไหมคะ คุณแม่มนพรค่ะ
มอมานอหนูนะคะ
คุณแม่มนพร
มอมานอหนู
นี่เซ็นให้แบบสดๆไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะได้ถ่ายรูปคู่กับเชฟพลอยด้วยนะคะ หนูอยากจะเป็นคุณแม่มากเลย เพราะว่าหนูอยากถ่ายรูปคู่กับเชฟพลอย
แม่เดินย้อนกลับมา
แม่ย้อนกลับมาน่ารักมากเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณแม่
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ ขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ ยังมีผ้ากันเปื้อน อีกสองผืนนะคะ เย
ขอบคุณค่ะ
้ถ่ายรูปไหมคะ ถ่ายรูปได้เลยค่ะกล้องนี้ได้เลย ขอบคุณมาก ๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับกิจกรรมดีๆ
ได้เลย
จากทางทีพอร์ตอีกหนึ่งครั้งได้ไหมคะ
ไม่
ขอบคุณมากเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะให้เชฟพลอยนะคะ ถ่ายรูปคู่กับผู้โชคดีของเรา แล้วก็รวมทั้งเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆเช่นเคยจากทาง เอฟ เอ็น เอ็น ฝากกันไปด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
แต่ว่ารอบนี้โปเต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันได้ใหม่ในรอบหน้า ขอบคุณเชฟพลอยด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ